สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับป่ะวันนี้ปลามะยะมาแปลงอย่างก็อันเมนูเมืองเมียงบ้านเฮาเนาะวันนี้เนาะเป็นเมนูแกงแคจีนนะครับแกงแคจีนที่ย่างนะครับ ก็จะมีผักบาทั่วบาเขือเห็ดเหียเห็ดหูหนูเนาะแล้วก็ผักจีฝรั่งบะแข้งนะครับใส่ลงไปอันนี้ก็จะเป็นจีนแห้งเนาะอันนี้ที่จีนแห้งที่เราไปล้นไฟที่เป็นไปย่างย่างมันเรียบร้อยแล้วครับนี่มาถึงหอมกลิ่นถ่านกลิ่นควันหอมโซ่เลยครับนี่อันนี้เตรียมจีนเตรียมกระเพาะอย่างมันก่อนนี่เป็นจีนเศษจีนอย่างที่เป็นย่างมันนี่ก็จัดเหมาะครับท่านผู้ชมครับนี่ หลังจากนั้นเขาก็เอาน้ำมันมาเตรียมไว้ครับใส่หม้อเหี่ยน้อยนะครับเอาน้ำพริกแกงน้ำพริกนี่เขาเนี่ยครับใส่ลงไปเลยคั่วน้ำพริกให้มันหอมแล้วก็เอาจีนเนี่ยครับที่เขาเตรียมไว้เนี่ยใส่ลงไปคั่วด้วยกันทันเลยคนขลักขลักครับอันนี้สีทาพริกน้อยไปน้อยอ่ะผมเติมให้น้อยครับนี่เพื่อความเผ็ดเข้มข้นของเขานะครับสุดยอดเลยครับเมนูนี้ นะระหว่างนี้ก็คั่วจีนกับน้ำพริกให้มันเข้ากันก่อนศูนย์ให้มันเข้ากันดีๆก่อนครับท่านผู้ชมนี่ครับอ๋อมันถึงเหมาะ ครับกับนี่แล้วก็เขาก็เอาน้ำนะครับมาใส่ไว้นี่นี่ใส่น้ำเดี๋ยวเขาจะออมจีนไว้หันสักน้อยหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเหนียวอยู่นะครับเดี๋ยวเขาจะให้มันเปื่อยๆสักน้อยหนึ่งไป ออมมันละวันนี้ครับหลังจากนั้นเขาก็จะมาเตรียมผักเตรียมไม้นะครับนี่อันนี้ซอยบัตทัวไว้ก่อนนะเอาเป็นก้อมเป็นก้อมพอดีคำเด้อจะไปยาวล่ำจะไปสั้นล่ำนะครับอันนี้บัตทัวนี่ใส่เข้าไปหลายๆมันตึงเหมาะตึงล้ำนะครับโอ้เป็นผักเป็นไม้นี่มันตึงกินง่ายพัดเถอะมันมีจีนก็ต้องมีผักอย่างสักน้อยเนาะแกงแค้เนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นบะเขือบะเขือกรอบบะเขือพลอยไข่จะมีบะเขืออย่างก็ใส่บะเขืออย่างก็ได้ครับใส่ลงไปเตอะนี่เอาให้มันพอดีคำกำลังเหมาะแจ่น้ำไม่เห็นสักน้อยเดี๋ยวมันจะดำนะครับอันนี้ก็จะเป็นฟักจีฝรั่งนะที่ ใส่ลงไปเลยนะครับ หอมโซะอันนี้ก็เป็นผักแคผักปูนกนี่ขาดมาได้นะครับแต่ขาดผักละไปครับวันนี้ <laughs> มันเป็นยะเนาะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นอย่างก็อันเห็ดหูลัวเห็ดหูหนูแล้วก็อันนี้เห็ดออรินจิวันนี้นี่ผมใส่เห็ดหลายอย่างนะเห็ดสามอย่างนะ มาเป็นแพ็คเป็นแพ็คนี่ใส่กันเข้าไปครับนี่ อยากกินเห็ดอยากกินผักกินไม้อย่างกระจงลงเข้าไปครับในหม้อนี่นะแกงแคนี่นะมันถึงบ่มีข้อจำกัดหรอกครับนี่ใส่ลงไปเลยจีนเปื่อยได้ตีก็จะเอาบะแข้งกับบะเขือนี่ใส่ลงไปบะเขือพวงเนาะบะแข้งบ้านเฮานี่เนาะ <laughs> นะครับอ่ะปรุงรสเลยครับนี่ได้ตีแล้วก็ปรุงรสใส่ผงปรุงรสไปเหี่ยน้อยแล้วก็น้ำปลาหดลงไปนี่น้ำปลาห้านี่ขาดบ่ได้นี่แม่บุญล่ำแม่บุญล่ำเข้าตัวเด้อ <laughs> นะครับใส่ลงไปเลยนี่ผักไม้ใส่เขือที่เขาเตรียมไว้นะปลาทัวเนาะเขาก็เอาของที่มันสุกยากๆลงไปก่อนเนาะตะกี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นผักอย่างก็ผักปูนกผักจีฝรั่งก็ใส่ลงไปเลยนะครับมันสุกได้ตีนี่มาตักเสิร์ฟปัด มันถึงหอมโซครับท่านผู้ชมนี่ครับแกงแคจิ้นแห้งนี่นะอันนี้มันถึงหอมผักหอมไม้ที่เขาเตรียมไว้เนาะโอ้ใครอยากกินผักอย่างก็ใส่ลงไปหลายๆนะครับมันถึงเหมาะถึงล้ำนี่ครับลองเอาไปเนี่ยไปทำกันพอครับเมนูนี้ง่ายๆครับสวัสดีครับ